เออไปซื้อยา
อ้าวสวัสดีครับยามดึกดึกเดินเดินยังนี่หว่าเพิ่งหัวค่ำ นั่งรถมาไม่รู้ เวลาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่พื้นที่ชลบุรี
ระยอง
ระยองเหรออันนี้เราอยู่เขตระยองเหรอ
โอ้มาระยองยังไม่รู้อีก
มาผ่ามาผ่า
อยู่มากเลยนะ
มาผ่า
มาบข่านะครับที่จังหวัดระยอง
นั่งรถมานี่จำไม่ได้เลยว่าเขาพาไปไหน
พรุ่งนี้สนใจกลับ พรุ่งนี้สนใจกลับสายๆปะล่ะ กับกูเป่าแหละเห็นไหม มึงอ่ะ เฮ้ย เอาที่ใส่ เดี๋ยวที่ใส่ลูกไง ใครสนใจมา เอาหิ้วข้าวต้มมาด้วย
หิวข้าวต้มมาด้วยนะ
เปลืองของเขาอีก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงแก้วยาว
ใครเข้ามาแล้วบ้างรายงานตัวกัน วันนี้กว่าจะเสร็จภารกิจนะครับที่ชลบุรีก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลย สวัสดีพี่น้องที่นครสวรรค์ด้วยนะครับแอบเป็นห่วงอยู่ แหมวันนี้พอมาเห็นข้อความแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดน่าดูเลย คือกรณีที่นครสวรรค์นะครับมันเป็นเรื่องที่ ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง กว่าตัวแทนลูกจ้างที่เสียสละตัวเองนะครับมีกลุ่มลูกจ้างที่เสียสละตัวเอง กระทำการทุกสิ่งอย่างเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดในเรื่องของค่าจ้างค้างจ่าย รวมไปทั้งอัตราดอกเบี้ยตามที่กฎหมายมาตรา 9 กำหนด ต่อสู้เขียนคำร้องเรียกร้องสิทธิ์จนได้สิทธิประโยชน์อันพึงได้รับมา อยู่ๆนะครับอยู่ๆก็มี พวกสุนัขรับใช้เนี่ย พวกหมาเนี่ยไอ้พวกสุนัขรับใช้ที่นายจ้างมันขุนไว้เนี่ย นะครับมาวิ่งไล่เห่าไล่ จิกกัดอะไรสารพัดสารพันอย่างนะครับ มาให้ลูกจ้างแสดงเจตนาไม่รับดอกเบี้ยจากค่าจ้างค้างจ่ายที่นายจ้างมันโกง ที่นายจ้างมันเจตนาไม่จ่ายเนี่ย พยายามจะเป็นคนดี เป็นลูกหมาที่ซื่อสัตย์ของนายจ้าง วิ่งมาบอกเพื่อนๆว่า ถ้าไม่รับดอก บริษัทยินดีจะจ่ายค่าจ้างให้
เฮ้ยจุดย่าง
เห็นไหมครับ แล้วก็มี
เดี๋ยวต้องไปย่าง
พวกอัปรี
ตะแกรงอยู่
ที่เวลาเขาทำการหนึ่งการใดให้ตัวเองได้ประโยชน์ไม่ออกมาช่วยเหลือหายหรอก ทำตัวเกราะเป็นปิง พอถึงเวลาก็วิ่งไปซบอกฝั่งนายจ้างหวังจะได้เงินเอาตัวรอด เวลาแบบนี้แล้วครับเราจะรู้ ว่าคนไหนคนดีคนไหนอับปรี เราจะรู้ว่าเพื่อนเราเป็นยังไงนะครับผมไม่บอกใครเป็นยังไงผมไม่รู้หรอกใครทำตัวยังไงแต่ผมก็จะบอกแบบนี้แหละผมเป็นคนตรงๆชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบไม่ได้ขอให้ใครมารักมาชอบด้วย แต่ผมเกลียดพวกทำตัวอับปรี คือเวลาเขาออกกิจกรรมทำอะไรที่มันเหนื่อยยาก เพื่อให้ได้สิทธิประโยชน์มาสู่ส่วนรวมเนี่ยไม่ทำไม่ร่วม อยู่เงียบๆห่างๆถ้ามึงได้กูเอาด้วย ถ้ามึงซวยกูไม่เกี่ยว เกิดมาเพื่อ แสวงประโยชน์จากคนอื่นอย่างเดียว ไม่คิดให้ประโยชน์จากคนอื่น เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่เป็นไร ถ้าคุณยินดีที่จะไม่เอาดอกเบี้ยมันเป็นสิทธิ์ของคุณ คุณจะตัดช่องน้อยแต่พอตัวคิดว่าถ้าคุณไม่เรียกรับดอกเบี้ยแล้วนายจ้างจะจ่ายค่าจ้างค้างจ่ายให้คุณ ก็เป็นเรื่องของคุณ แต่เรื่องการนำฟ้อง เรื่องของโบนัส ที่นายจ้างยังไม่จ่าย ทางทีมงานนะครับคุยกันแล้ว เรามีชื่อเดี๋ยวเราคัดชื่อออกเลย ในเมื่อคุณ เป็นผู้ จงรักภักดีต่อนายจ้าง แม้มันโกงค่าจ้างแม้มันไม่จ่ายโบนัสตามที่มันสัญญาแม้มันไม่จ่ายรางวัลนู่นรางวัลนี่ตามเงื่อน นะครับคุณก็ต้อง เพราะนั้นเดี๋ยวเราคัดชื่อออกเลย เดี๋ยวทีมงานที่นครสวรรค์ส่งชื่อมาเลยนะครับใครบ้าง ที่แสดงเจตนาไม่เอาดอกเบี้ย เพราะเราจะได้ไม่ส่งสำนวนฟ้องเรียกรับดอกเรียกรับโบนัสให้ ตัดไปเลยพวกใจกระจอก อยากได้แต่อายจัง นะครับตังจะเอาแต่ไม่เข้าร่วม ไม่ร่วมทุกข์ร่วมสุข อัปรีจริงๆเลยนะครับอัปรีมากๆ อ่ะวกมาถึงเรื่องกิจกรรมของวันนี้เนาะไม่อยากจะว่ากันมากยังไงก็เป็นลูกจ้างเหมือนกัน นะครับแต่ทำอะไรก็ควรจะทำด้วยกัน การหนึ่งการใดที่เป็นการกระทำของส่วนรวมทำแล้วส่วนรวมจะได้ประโยชน์ผมอยากให้ทำ
ผมไม่ทำ
เพราะถ้าส่วนรวมได้ส่วนตนก็จะได้ด้วย แต่ถ้าเมื่อไรคุณหวังเพียงส่วนตนคนส่วนรวมจะอยู่ยังไง อย่าเห็นแก่ตัว นะครับ อย่าเห็นแก่ตัวกลัวว่าจะไม่ได้ เพราะถ้าส่วนรวมได้คุณก็จะได้ด้วยเหตุด้วยผล ตอนนี้นะครับเรื่องของ
ใส่น้ำมันหอยซะหน่อย
พี่น้องผู้ใช้แรงงาน
แล้วแต่
ในส่วนของที่ใช้สิทธิ์ นายจ้างใช้สิทธิ์ปิดกิจการชั่วคราว แล้วก็ต้องมาหยุดงานอยู่กับบ้าน รับ 62 นะครับตรงนี้ก็ มีกระแส ข่าวออกมา2กระแสด้วยกัน อย่างเช่นสิทธิ์ที่ลูกจ้างพึงได้รับกองทุน
ว่า
เงินสงเคราะห์บุตร
อยู่ระยอง
ถ้าลูกจ้างไม่นำส่งเข้ากองทุนประกันสังคม
สามเมษา
ลูกจ้างก็จะถูกตัดสิทธิ์เรื่องกองทุนสงเคราะห์บุตร นะครับข่าวหนึ่งบอกอย่างนั้น แต่อีกข่าวหนึ่งบอกว่า ถ้าการไม่นำส่งนั้น เป็นการใช้สิทธิ์
ไม่เคยขายนะคะ
ปิดกิจการชั่วคราวของนายจ้างทำให้ลูกจ้างขาดรายได้จึงไม่ได้หักนำส่ง ให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับเงิน
ฮะ
สงเคราะห์บุตรตามปกติ
ดีจัง
มันยังเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน นะครับบางพื้นที่ให้
ไม่ถึงอยู่เนี่ย
บางพื้นที่ไม่ให้
เปิดไอ้เนี่ยก็
ทางทีมงานนะครับยังไม่ได้สืบค้นข้อเท็จจริง
ไง
ว่าแท้จริงแล้วต้องได้หรือไม่ได้
ลูกหนูอยู่ไหน
แต่ตามหลักนะครับควรจะได้รับ เพราะการที่ลูกจ้างไม่ได้นำส่งเข้ากองทุนประกันสังคมตามเงื่อนไขของผู้ประกันตนนั้นเพราะเกิดจากภาวะการเหตุสุดวิสัย นายจ้างไม่จ่ายค่าจ้าง เมื่อไม่มีค่าจ้างก็ไม่ได้หักค่าจ้างนำส่ง
แค่นี้
เพราะฉะนั้นมันเกิดจากเหตุสุดวิสัย เกิดจากนโยบายของ ภาครัฐ นโยบายเงินช่วยเหลือเยียวยา 62% มันทำร้ายลูกจ้างอย่างมาก มันเป็นนโยบายโอบอุ้มกลุ่มทุน ถ้าไม่มี
มีอะไร
นโยบายตัวนี้ออกมาลูกจ้างจะต้องได้เงิน จากนายจ้าง ตามมาตรา 75 นั่นก็คือหากนายจ้างออกคำสั่งให้ลูกจ้างหยุดงานอยู่กับบ้าน ลูกจ้างจะต้องได้รับเงิน 75% ของเงินเดือนมูลฐาน นะครับก็คือมาตรา 75 นั่นเอง
ไอ้นั่นหั่นร้อนๆเดี๋ยวไม่หั่น
แต่ปัจจุบันเนี่ย ภาครัฐ กลับออกนโยบายเงินเยียวยา 62% จากกองทุนประกันสังคม ออกมาช่วยใครครับช่วยใคร มันไม่ได้ช่วยลูกจ้างเว้ยเฮ้ยมันช่วยนายจ้างชัดๆจากนายจ้างจะต้องควักกระเป๋าเนี่ยจ่ายให้เรา 75% ของทุกๆวันที่เราหยุดงานอยู่กับบ้าน
เอาของ
กับโยนภาระไปให้ประกันสังคมซึ่งมันเป็นวงเงินของเราอยู่แล้ว
ไม่มีอะไร อืม
เป็นวงเงินของลูกจ้าง
นี่ยังยาวยาว
เราต้องไปรับเงินจากเงินของตัวเอง
ยาว ให้ไปเคี้ยวหมากแม่กินหมาก
ทั้งที่เราเป็นลูกจ้าง นะครับ และพอเราไม่มีรายได้จากค่าจ้าง นายจ้างไม่ได้หักนำส่งกลับมาถูกตัดสิทธิ์ในเรื่องของกองทุนต่างๆอีก ซึ่งกรณีนี้ไม่เป็นธรรมกับลูกจ้างผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เลยนะครับยังไงข้อความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะต้องเข้าไปเจาะลึกหาคำตอบที่มันชัดเจนที่มันใช่จริงๆตอนนี้ผมยังไม่ฟันธงนะครับเรื่องเงินสงเคราะห์บุตรที่บอกว่าถ้าเราไม่นำส่งบริษัทไม่ได้หักค่าจ้างนำส่งเนื่องจากลูกจ้างไม่ได้มีค่าจ้าง เพราะลูกจ้างไม่ได้ทำงานหยุดอยู่บ้านรับ 62% หากจะทำให้ลูกจ้างเสียสิทธิ์ในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตร เดี๋ยวเราจะตามข้อเท็จจริงเร็วๆนี้ เบื้องต้นก็มีการพูดคุยกับ หลายๆคนแล้วนะครับแต่บางส่วนบางหน่วยงานประกันสังคมบางพื้นที่บอกว่าได้
6 เดือนนะ
บางพื้นที่บอกไม่ได้
เป็นได้6 เดือน
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนกันยังบอกไม่เหมือนกันเลยครับ มันก็เลยต้องดูว่าการสื่อสารของภาครัฐเนี่ย มันตรงกันหรือเปล่า แล้วความจริงมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปสืบค้นให้ วันนี้นะครับต้อง ขอกล่าวขอบคุณ
บริการ
เจ้าหน้าที่รัฐนะครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรีมากๆเลย พอเรามาถึงนะครับเราเข้าไปประสานไปติดต่อก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับอย่างดีมาเปิดห้องให้เปิดแอร์ให้อำนวยความสะดวกในทุกสิ่งอย่างนะครับแล้วก็ต้อง ขอโทษหัวหน้าสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรีด้วยที่วันนี้ ไม่ได้ว่างเว้นนะครับขึ้นไปทักทายหรือพูดคุยติดภารกิจ อยู่กับลูกจ้างแทบจะตลอดช่วงเวลาเลยทีเดียววันนี้ก็มีลูกจ้างนะครับจาก8 9 สถานประกอบการนะประมาณ9สถานประกอบการ ที่มายื่นคำร้องนะครับมาปรึกษาข้อกฎหมายบางเคสก็เป็นอะไรที่ทับซ้อนเป็นอะไรที่
ใช่ที่มันว่างจะว่าว่างไหม
มี มิติ การจ้างงานแบบลูกโซ่นะครับทำให้การใช้สิทธิ์นี้เกิดความยาก ขึ้นไปอีกระดับชั้นหนึ่ง และที่ยากเลยจริงๆ <coughs> ก็คือลูกจ้างเนี่ย ไปยินยอมเขียนใบลาออก เอกสารสละสิทธิ์ เป็นหนังสือเลิกจ้าง ช่วงท้ายว่าข้าพเจ้าขอสละสิทธิ์ จะเรียกรับประโยชน์อันพึงได้รับตามที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดหรือกฎหมายใดๆกำหนด พอมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องยาก
เสร็จแล้ววางไว้เขียงเลย
ที่จะตัดสินให้ ลูกจ้าง ได้สิทธิ์เพราะลูกจ้างไปเซ็นสละสิทธิ์นะครับแต่ก็มาดูข้อกฎหมายกันครับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ มี เพื่อนแซวนะครับเพื่อนแซวก็เลยติดคอนิดนึง
ปากไม่จะ
กินน้ำก่อนนะ
แม่เดินมาสงสัยตกใจหักไป
นึกว่าทะเลาะกัน
น้ำชา
ผมก็เหมือนกันแหละ
นะครับ
อยู่คนนึงก็
ในกรณีที่ลูกจ้าง
ที่ เสียงดังกันละ
ยินยอมลงลายมือชื่อ
แม่ผมชินแล้ว
บอกสละสิทธิ์
มากันกินกันบ่อยแล้วแม่ชินแล้ว
กิน
อันพึงได้รับตามที่กฎหมายกำหนดแล้วนั้นเนี่ยจะเข้าเงื่อนไขกฎหมายมาตรา ที่พอจะช่วยลูกจ้างได้ วันนี้นะครับขอกล่าวชมเชยจากใจเลยนิติกรของ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรีนะครับ มีโอกาสได้นั่งไปเข้าไปไกล่เกลี่ยไปเคลียร์ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างของสถานประกอบการแห่งหนึ่ง
ไปอาบน้ำก่อนก็ได้นะเดี๋ยว กินอิ่มแล้วออกกินคนไม่ไหว
เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐแล้วเห็นนิติกรทำงานแล้วรู้สึกอุ่นใจและสบายใจนะครับนิติกรที่นี่
เข้าไปอาบน้ำเลย เดี๋ยวอิ่มแล้ว
ปฏิบัติงานอย่างตรงไปตรงมา สอบถามข้อเท็จจริงจากลูกจ้างอย่างตรงไปตรงมานะครับก็เป็นที่น่าดีใจที่เรามีข้าราชการน้ำดี
โอ้นี่ยังไม่ได้กันกินเลยยังอร่อยขนาดนี้ ถ้ากินจะอร่อยขนาดไหนเนี่ย
นะ
ว่าแต่
กรณีนี้นะครับในกรณีที่ลูกจ้างเผลอไปเขียนใบ เซ็นสละสิทธิ์ หรือใบลาออกแล้วนั้นเนี่ย
ไม่หวาน
มาตราเดียวจะช่วยเราได้ก็คือมาตรา 14/1 กฎหมายคุ้มครองแรงงานถ้าใครถือกฎหมายอยู่ในมือนะครับให้เปิดดู
ได้ไง
14/ การใช้อำนาจเกิน ใช้อำนาจที่มีอยู่ใช้อำนาจในการบริหารจัดการเนี่ยที่เหนือกว่าลูกจ้าง
ยาที่เป็นทำ
แฟงนี่ก็ได้กิน
กระทำการหนึ่งการใดหรือใช้วาจาถ้อยคำ
ใหญ่ๆไปหลายลูก ลูกเล็ก
ค่อยเนี่ยเหรอตอนนี้เหรอ
หนึ่ง ถ้อยคำใดให้ลูกจ้าง
โอ้
ๆมีมะม่วงอินเดียด้วย
ทนไม่ได้ ทนไม่ได้
ไอ้ที่เขามากินแก่เพชรกินอะไรกันนะ
ต้องยินยอมเขียนใบลาออกหรือบีบบังคับโดยพฤติการพฤติกรรม
นั่นแหละมะม่วงอินเดีย
กรณีแบบนี้นะครับก็จะถือว่าเอกสารใดที่ลูกจ้างลงลายมือชื่อไปนั้นเนี่ย
เนี่ยร้อง
ให้เข้าเงื่อนไขตกเป็นโมฆะ
มา
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา
เขาต้องทำ มาดูที่ผมดูไม่
150 นะครับ ให้เราจำไว้เลยว่ากฎระเบียบข้อบังคับใดสัญญาผูกพันใดข้อตกลงใดที่ขัดต่อข้อกฎหมาย
โอ้ผมไม่นี่ต้อง ผมไม่ค่อยต้อง
ขัดต่อกฎหมายคุ้มครองแรงงาน สัญญาข้อตกลงนั้นตกเป็นโมฆะไม่สามารถบังคับใช้ได้ แต่คำว่าโมฆะมันไม่ได้อยู่เพียงที่เราพูดว่าเป็นโมฆะ มันอยู่ที่ดุลพินิจคิดเอานะครับของผู้มีอำนาจมีสิทธิ์ตัดสินใจ เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐที่จะได้ดุลพินิจวินิจฉัยว่า
กินกันยาวกินสดๆนะ
เหรอ
มันต้องตกเป็นโมฆะหรือไม่ หรือนำเรื่องเข้าสู่กระบวนการศาลและให้ทางศาลวินิจฉัยว่าเรื่องนี้ วิธีการนี้ที่นายจ้างกระทำให้ลูกจ้างยินยอมนั้นต้องตกเป็นโมฆะหรืออย่างไรนะครับให้ลูกจ้างเข้าใจวันนี้ มีลูกจ้างพื้นที่ชลบุรีซับคอนแทคแจ้งมาว่าเพิ่งถูกบีบบังคับให้เขียนใบลาออกในวันนี้เอง กรณีแบบนี้แล้วครับถ้าลูกจ้างสามารถพิสูจน์ได้นำความเชื่อ มาสู่เจ้าหน้าที่รัฐหรือมาสู่ ศาลได้ว่าถูกบีบบังคับ หรือนายจ้างกระทำการหนึ่งการใดให้เราต้องเขียนใบลาออก ใบลาออกนั้นก็ต้องตกเป็นโมฆะ สถานะความเป็นลูกจ้างก็คงอยู่และต้องมาดูแท้จริงว่าหากนายจ้าง มีเจตนาจะเลิกจ้างตั้งแต่แรกเริ่มแต่ได้นำใบลาออกมาเสนอ ทางกฎหมายถือว่านายจ้างมีเจตนาเพราะฉะนั้น การเลิกจ้างนั้นถือว่าสมบูรณ์ด้วยเจตนาของนายจ้าง การเลิกจ้างไม่จำเป็นต้องมีหนังสือเลิกจ้าง ลูกจ้างหลายคนคิดว่า ถ้าไม่เขียนใบลาออกก็จะไม่มีหนังสือใบลาออกไปยื่นเพื่อประกอบคำร้อง ใช้สิทธิกรณี ประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะครับจริงๆแล้วเอกสารใดมิจำเป็นต้องมี กรณีนายจ้างไม่ออกหนังสือเลิกจ้างให้นายจ้างไม่มีหนังสือลาออกให้ ลูกจ้างสามารถไปแจ้งกับพนักงาน ประกันสังคมได้ว่าเป็นการลาออกด้วยวาจาเป็นการเลิกจ้างด้วยวาจาเป็นการบอกเลิกสัญญาของสองส่วนฝ่ายด้วยวาจา ไม่จำเป็นต้องมีเอกสารนี้ นะครับแต่เอกสารที่ต้องมีเลยก็คือ 1. สำเนาบัตรประชาชนในกรณีที่ลูกจ้างพ้นสภาพความเป็นลูกจ้างแล้วถ้าลูกจ้างจะไปขึ้นทะเบียน รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานลูกจ้างจะต้องเตรียม สำเนาบัตรประชาชนและนำตัวจริงไปด้วยเพื่อพิสูจน์ ให้เจ้าหน้าที่รัฐเห็นว่านี่คือตัวเรา 2. ลูกจ้างต้องเตรียมสำเนานะครับบุ๊กแบงค์ธนาคารบัญชีประเภทออมทรัพย์ไปด้วยต้องเป็นบัญชีธนาคารของ
ตั้งแต่โดนลบแต่อันนี้
ลูกจ้างเท่านั้น เป็นของผู้ประกันตนเท่านั้นนะครับ
เมื่อกี้เนี่ยลงนู่น
3. เอกสารสำเนาหนังสือเลิกจ้างหรือ สำเนาหนังสือแจ้งลาออกของลูกจ้างวงเล็บถ้ามี ไม่มีก็ไม่ต้องไง แต่เนี่ยลูกจ้างคิดว่าไม่มีก็ไม่ได้ก็พยายามจะขอหนังสือมาให้ได้ เพราะกลัวตัวเองไม่ได้สิทธิ์
ลายเซ็นสละสิทธิ์
สุดท้ายพออยากได้หนังสือเลิกจ้าง นายจ้างก็เอามาให้เซ็นและพ่วงท้ายว่าให้สละสิทธิ์ที่จะรับประโยชน์ค่าชดเชย ไปอยากได้เงินก้อนเล็กๆจากประกันสังคมแต่มาเสียโอกาสเรียกรับเงินก้อนใหญ่ๆจากกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ลูกจ้างอย่าสับสนนะครับ ลูกจ้างจะได้รับเงินจากกฎหมายประกันสังคม
ไม่สับสนว่ามึงเนี่ย
กรณีลูกจ้างเป็นผู้ประกันตนภาคบังคับตามมาตรา 33 กฎหมายประกันสังคมที่ระบุให้ลูกจ้างได้สิทธิ์ก็คือ กรณีว่างงาน
แม่กินปลาหมึกไหมครับ
นะครับ ส่วนกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยจะเป็นตัวเงินที่ลูกจ้างจะได้สิทธิ์
ค่อยดีเท่าไหร่
ก็ไล่เรียงมาตั้งแต่มาตรา 5 เรื่องเรียวค่าจ้าง มาตรา 10 เงินค้ำประกัน นะครับ มาตรา 17 ค่าตกใจค่าบอกกล่าวล่วงหน้า มาตรา 18 นะครับ ค่าชดเชย
118
นั่นก็คือ มาตรา 118 นะครับ ค่าชดเชย นั่นก็คือวงเงินที่ลูกจ้างจะได้รับจากกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
เนี่ยลูกจ้าง
เราต้องจำให้แม่น
คนนี้ ผม
เราจะต้องรู้ว่าสิทธิประโยชน์ใดเราพึงจะได้รับโดยชอบ
เขาไม่รู้ก็เป็นเหยื่อนะจ๊ะ
แม้ลูกจ้างจะหลอกเราว่าถ้าไม่เซ็นนู่นไม่เซ็นนี่จะไม่ได้
ทำเนียม
ไม่ต้องไปสนใจครับ มันเป็นสิทธิ์ที่พึงจะได้รับตามกฎหมาย เรื่องประกันสังคมก็เช่นกัน
ผมชูรสนี่แป๊บเดียวนะโตเลย
นายจ้างมักอ้างว่าถ้าไม่เซ็นใบลาออกจะขึ้นทะเบียนประกันสังคมไม่ได้
ก้านมันหวาน แต่ว่าเวลาเรามาปรุงเราอย่าไปใช้
อันนี้ไม่ใช่ความจริง
อลูมิเนียมปรุง
นะครับโดยเฉพาะบริษัททรัพย์มักจะตอแหลซึ่งหน้า
อาหารเนี่ย
หลอกบอกเราว่าถ้าไม่เซ็นใบลาออกจะไม่ได้สิทธิประกันสังคมไม่เลย
ถ้าอลูมิเนียมเนี่ยมัน มีโอกาสท้องเสียได้ มันมีสารไซยาไนด์
ถ้าเราไม่เซ็นมันบอก เกิดสิทธิ์ที่มากกว่าการเขียนใบลาออก
แล้ว ปอกมันหวาน ยอดมันเนี่ย
ย้ำนะครับ
หวาน
การที่ลูกจ้างเขียนใบลาออก หนังสือลาออกเปรียบเสมือน หนังสือบอกสละสิทธิ์อันพึงได้รับตามที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนด
ถ้าไปกินแบบนี้อ้วนไปแล้วแม่
ข้าวนี้หน่อย
หนังสือเลิกจ้าง
หน่อยนี้
คือหนังสือบอกเลิกสัญญาโดยนายจ้าง กฎหมายคุ้มครองห้ามนายจ้างเลิกจ้าง
แม่เตรียมหมากไว้แม่มีหมากไหม
ลูกจ้างจึงมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าบอกกล่าวล่วงหน้า มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าชดเชยตามมาตรา 118 ให้ลูกจ้างจำส่วนนี้ไว้ให้มั่นๆ มันเป็นสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับอันชอบด้วยกฎหมายนะครับ นั้น
เราคุยกันอย่างนี้
วันนี้
คุยได้
กิจกรรมต่างๆที่เราได้ดำเนินไป เดี๋ยวเราจะติดตามทวงถามไปในอนาคตหลายๆเรื่องหลายๆเคสก็ต้องนำเข้าสู่กระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งนั่นก็คือยื่นต่อกรรมาธิการการแรงงาน
แล้ว มาแม่ก็ไม่ช่วยใคร
เพื่อให้เกิดกระบวนการไกล่เกลี่ยเคลียร์กันนะครับ
ไม่ช่วยคน ช่วยจุน
อย่างกรณีบริษัททรัพย์ที่บังคับให้ลูกจ้างเขียนใบลาออกก็ดี บังคับให้เซ็นสละสิทธิ์ก็ดียังไงกรณีพวกนี้เนี่ยมันจะต้องเรียก นายจ้างที่เกี่ยวข้องทั้งสองนายจ้าง subcontract กับบริษัทที่ลูกจ้างกระทำการให้ เพราะจะเข้าเงื่อนไขมาตรา 11/1 ต้องรับผิดชอบร่วม
แล้วเอา
ก็จะเรียกมาพูดคุยนะครับ
ฮะ
เพื่อหาข้อยุติด้วยดีด้วยกัน เดี๋ยววันนี้นะครับยังไงขออนุญาตแค่นี้ก่อน เพราะว่ามาที่จังหวัดระยองเนาะตอนนี้อยู่ระยองนะครับ
อย่างนี้กัน
อยู่ที่มาบข่านะ ลูกจ้างอยู่ใกล้เคียงนะครับถ้าอยากจะมาปรึกษาข้อกฎหมายช่วงเช้าๆของพรุ่งนี้หรือมาตอนนี้ก็ได้นะครับยังอยู่ในเขตพื้นที่อยู่ ก็จะขออนุญาตไลฟ์สดเพียงเท่านี้เกรงใจเจ้าของบ้านนะครับเรื่องของเรื่อง ปลาหมึกจะสุกแล้วนะ ปลาหมึกจะสุกแล้วนะครับทีมงานย่างปลาหมึกอยู่จะสุกแล้วนะครับ
คนแก่ยังอยู่ไม่ได้ต้องลุกมา
อันนี้คุณแม่นะครับคุณแม่เจ้าของบ้านแล้วก็ เพื่อนนะครับเจ้าของบ้านต้องขอบคุณมากๆเลยวันนี้ให้เรามาพักอาศัยนะครับ เดี๋ยวปลาหมึกมันสุกแล้วผมจะกินไม่ทันเขานะยังไงต้องขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามและให้กำลังใจกันมาโดยตลอด
จึ๊บจึ๊บ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับอย่างช้าวันอาทิตย์ผมจะตอบคำถามทุกคำถามในช่องแชท ผมเลื่อนดูเมื่อสักครู่น่าจะประมาณ50กว่าคำถาม นะครับยังไงจะตอบทุกคนแต่ช้าหน่อยนึงส่วนเรื่องการขออนุญาตโทรมาหาหรือพูดคุยนะครับก็โทรได้ตลอดถ้าสะดวกก็จะรับถ้าไม่สะดวกไม่ได้รับสายนะครับยังไงก็พยายามโทรมานิดนึงถ้าต้องการจะพูดคุยจริงๆแต่ถ้าเป็นไปได้ให้แสดงข้อเท็จจริงมาในช่องข้อความนะครับผมย้ำเสมอๆว่า
แล้วบ้านนุ่นก็ไม่มีใครอยู่แล้วเหรอแม่
1. คุณทำงานอยู่ที่ไหนบริษัทอะไรเลขที่ตั้งอะไร 2. คุณถูกเลิกจ้างถูกละเมิดสิทธิ์ถูกกระทำการใดที่ไม่เป็นธรรม 3. คุณใช้สิทธิ์อะไรไปแล้วบ้าง 4. ต้องการให้เราช่วยเหลือในเรื่องใดนะครับมีปัญหาติดขัดยังไงติดต่อมาครับผม
ไปแล้วตอนไหนอะตั้งแต่ต้นชมพู่อยู่
สวัสดีครับ